ค่ะ มันจะมีด้านหนึ่งนะคะที่หวานทาแล้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ทานะคะ ทดสอบให้ดูจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าซ้ายกับขวาต่างกันมากนะคะ ทีนี้จะลองทดสอบการปกปิดรอยสิวใต้คาง ตรงคางให้ดูนะคะ ก็คือ ทาปาดไปแป๊บเดียวนะคะ เนื้อแป้งลื่นมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งจะยืดหยุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะทาตรงไหนนะคะ ก็จะไม่ตกร่องค่ะ แม้แต่ใต้ตานะคะ ที่ดำคล้ำนะคะ จะเห็นว่าการปกปิดเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะคะ คือตรงไหนที่เราไม่ได้เน้นปกปิดนะคะ เราก็แค่ปาดบางๆนะคะ ถ้าเกิดตรงไหนเรามีจุดด่างดำนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มการทาเป็นสองชั้นค่ะ ก็แค่นั้นเองนะคะ จะทำให้ตรงนั้นจุดด่างดำจะหายไปเลยนะคะ อย่างตรงหน้าผากนี่หวานไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปกปิดนะคะ หวานก็แค่แบบเอาแป้งเนี่ยปาด ธรรมดาชั้นเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จขั้นตอนแล้วค่ะ หน้าก็จะดู ไบรท์ขึ้นใสขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ